สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรเจกต์ในหัวข้อ ความสามารถในการรับน้ำหนักของถนนไร้ผิวทาง บนดินเดิมเป็นดินเหนียวอ่อน โดยใช้การเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึงแบบสามทิศทางค่ะ
ชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ หนึ่ง นางสาวอัญชลี ลิกจาย สอง นางสาวปวีกร ธรรมนิรามัย สาม นายณัฐพัฒน์ เรืองพิพัฒน์
ที่หนึ่ง บทนำ ที่มาและความสำคัญของปัญหา การก่อสร้างทางและระบบขนส่งในปัจจุบันมีความสำคัญอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตและเศรษฐกิจ การพัฒนาและการปรับปรุงคุณภาพถนนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อลดขั้นตอนและยืดอายุการใช้งาน ถนนไร้ผิวทางได้รับความนิยมในหลายพื้นที่ โดยถนนเหล่านี้มีต้นทุนการก่อสร้างที่ต่ำแต่มีความแข็งแรงไม่เพียงพอ ส่งผลให้เกิดความเสียหายถาวรในรูปแบบรอยร่องล้อ ด้วยเหตุนี้นักวิจัยได้ทำการพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพของชั้นดิน โดยเฉพาะการใช้วัสดุเส้นใยสังเคราะห์ มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังรับแรงแบกทานของถนน หนึ่งในประเภทที่สำคัญคือ จีโอกริด ซึ่งเป็นตาข่ายที่ผลิตจากการถักทอเส้นใยโพลิเมอร์ มีช่องเปิดขนาดใหญ่ เพื่อให้อนุภาคดินหรือหินผ่านได้ การวิจัยและการพัฒนาวิธีการเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญในการยกระดับคุณภาพของถนนและการขนส่งในอนาคต วัตถุประสงค์ของงานวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาพฤติกรรมการปรับปรุงคุณภาพของถนนไร้ผิวทางด้วยตาข่ายรับแรงดึงแบบสามทิศทาง ภายใต้การรับน้ำหนักแบบสถิต หรือ Static Load Test สอง เพื่อศึกษาสมรรถนะของถนนไร้ผิวทางที่ปรับปรุงคุณภาพด้วยตาข่ายรับแรงดึงแบบสามทิศทางที่มีความหนาชั้นพื้นทางต่างกัน ขอบเขตการศึกษา หนึ่ง วัสดุที่ใช้ในการศึกษาได้แก่ ดินเหนียวพลาสติกต่ำ และหินคลุก สอง ตาข่ายรับแรงดึงที่ใช้ในการศึกษาเป็นตาข่ายรับแรงดึงแบบสามทิศทางรุ่น ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ สาม การเตรียมตัวอย่างทดสอบ สามจุดหนึ่ง ตัวอย่างที่ไม่มีตาข่ายเสริมแรงประกอบไปด้วย ดินชั้นพื้นทางหรือเบส และดินชั้นดินเดิมหรือซับเกรด สามจุดสอง ตัวอย่างที่มีตาข่ายเสริมแรงประกอบไปด้วย ดินชั้นพื้นทางเบส หรือดินชั้นดินเดิมซับเกรด สามจุดสาม การวางตาข่ายเสริมแรงจะวางอยู่ระหว่างดินชั้นพื้นทางเบส โดยความหนาของตัวอย่างทดสอบจะมี ศูนย์จุดสอ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร สามจุดสี่ การทดสอบรับแรงแบกทานแบบสถิตตามมาตรฐาน มาตรฐาน มยผ จุดหนึ่งสองห้าสาม ขีดหกสอง ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เพื่อทราบพฤติกรรมการปรับปรุงคุณภาพถนนไร้ผิวทางด้วยตาข่ายรับแรงดึงแบบสามทิศทางภายใต้การรับน้ำหนักแบบสถิต Static Load Test สอง
บทที่ สอง ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง การเสียรูปของถนนไร้ผิวทาง การเสียรูปของถนนไร้ผิวทางส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่ถนนมีความแข็งแรงไม่เพียงพอต่อน้ำหนักบรรทุกที่เกิดขึ้น โดยจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าถนนแบบปูผิวทาง ทั้งนี้สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการที่ถนนรับน้ำหนักบรรทุกมากกว่าปกติ ปริมาณการจราจรหนาแน่น คุณภาพของวัสดุ รวมทั้งการบดอัดที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยการเสียรูปของถนนไร้ผิวทางได้แบ่งออกเป็น หก รูปแบบ ได้แก่ การเกิดร่องล้อ การเกิดร่องลูกฟูก การเกิดหลุมบนผิวทาง การกัดเซาะ การแยกตัวของวัสดุผิวทาง และการลื่นไถลของผิวถนน Geogrid คือวัสดุที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์โพลิเมอร์ มีค่าโมดูลัสสูง มีลักษณะประสานกันแบบตะข่าย โดยมีช่องเปิดมากเพียงพอที่จะสามารถให้อนุภาคดินผ่านได้ หน้าที่หลักของ Geogrid คือช่วยในการเสริมกำลังรับแรงดึงของดิน ปัจจุบัน Geogrid มีด้วยกัน สาม ชนิดแบ่งตามลักษณะการรับแรง คือ Uniaxial Biaxial และ Triaxial Triaxial Geogrid คือ Geogrid ที่ถูกพัฒนาให้โครงสร้างในการรับแรงอยู่ในลักษณะเป็นโครงรูปสามเหลี่ยม มีทิศทางในการรับแรงกระจายตัวไปใน สาม ทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเสริมกำลังให้ดินได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับ Biaxial Geogrid หน้าที่การใช้งานของ Geogrid Geogrid เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มีประโยชน์ในด้านของการเสริมแรง โดยทั่วไปมักใช้ในงานเสริมโครงสร้างดิน เช่น กำแพงกันดิน คันทาง และงานถนน เป็นต้น Geogrid ช่วยในเรื่องของการกระจายแรงกำลังของดินของบริเวณที่มีการรับแรงดึงไปยังพื้นที่ที่ใหญ่กว่าของดินได้ นอกเหนือจากที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วยังสามารถใช้ในงานเสริมแรงในแอสฟัลต์คอนกรีต เสริมแรงเพื่อเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนักในดิน ใช้เป็นวัสดุเสริมแรงดึงในโครงสร้างกำแพงกันดินให้มีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น การศึกษากำลังแบกทานวิบัติ ศึกษาหาความสามารถในการรับกำลังแบกทานของการปรับปรุงคุณภาพด้วยวัสดุเส้นใยเสริมกำลัง โดยทำการทดสอบตัวอย่างดินชั้นรองพื้นทางที่เสริมด้วยแผ่นเส้นใยเสริมกำลัง เพื่อนำค่ากำลังแบกทานที่ได้สูงสุดในแต่ละตัวอย่างมาทำการเปรียบเทียบกัน พบว่า ตัวอย่างเสริมกำลังและไม่เสริมกำลังที่ความหนาชั้นหินคลุกเท่ากัน ในตัวอย่างเสริมกำลังและไม่เสริมกำลังที่ความหนาหินคลุก ศูนย์จุดสอง เมตร และ ศูนย์จุดสาม เมตร ช่วยเพิ่มกำลังแบกทานสูงสุดคิดเป็นร้อยละ หกสิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ แต่ในตัวอย่างเสริมกำลังที่ความหนาชั้นหินคลุก ศูนย์จุดสี่ เมตร พบว่าเสริมกำลังและไม่เสริมกำลังมีผลของกำลังแบกทานที่ใกล้เคียงกัน ดังกราฟที่แสดงไว้ดังนี้ค่ะ ต่อไปคือการศึกษา Modulus of Subgrade ได้ทำการทดลองศึกษาการเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึงภายใต้ฐานรากวงกลม โดยจากการศึกษาเสริมฐานรากด้วยตาข่ายรับแรงดึงแบบสองทิศทาง และเสริมด้วยชั้นหินคลุกที่ขนาดต่างกันนั้น ทดสอบด้วยแรงแบกทานแบบสถิตบนฐานรากจำลองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ขนาดต่างๆกันจนกว่าจะเกิดการวิบัติ วิเคราะห์และเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้น แต่ละตัวอย่างทดสอบพบว่าการเสริมตาข่ายรับแรงดึงในตัวอย่างที่มีความหนาชั้นกรวดบดอัด สามารถรับกำลังได้ดี คิดเป็น หนึ่งจุดหก เท่าจากตัวอย่างที่ไม่เสริมกำลังที่มีความหนาของหินคลุกเท่ากัน จากผลการวิเคราะห์ของตัวอย่างทดสอบที่เกิดขึ้น ระยะการทรุดตัวตำแหน่งต่างๆ ถูกแสดงไว้ดังกราฟดังนี้ค่ะ ได้สรุปผลว่าการเสริมตาข่ายรับแรงดึงช่วยในการปรับปรุงคุณภาพการเสริมกำลังให้ดียิ่งขึ้น ต่อไปบทที่ สาม คือการดำเนินงานวิจัย บทนี้จะแสดงถึงรายละเอียดและขั้นตอนในการดำเนินงาน การติดตั้งอุปกรณ์ในการทดสอบ และเครื่องมือวัด ในการทดสอบหาค่าความสามารถและคุณสมบัติพื้นฐานทางวิศวกรรม ด้วยการทดสอบแรงอัดแบบสถิต หรือ Static Load Test วัสดุที่ใช้ในการทดสอบประกอบไปด้วยชั้นดินเดิมเป็นดินเหนียว ชั้นพื้นทางเป็นหินคลุก และตาข่ายเสริมกำลังที่ใช้ในการศึกษาเป็นตาข่ายรับแรงดึงแบบ สาม ทิศทาง Triaxial Geogrid รุ่น ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ การศึกษาคุณสมบัติพื้นฐานทางวิศวกรรมของดินเหนียวและหินคลุก คุณสมบัติของดินที่ได้จากการทดสอบ มีค่า Specific Gravity อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า Plastic Limit สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Liquid Limit ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จำแนกได้เป็นดินประเภท ซี แอล หรือดินเหนียวอ่อนพลาสติกต่ำ โดยมีค่า Maximum Dry Density อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร Optimum Moisture Content สิบห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ซี บี อาร์ อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อไปคือตารางคุณสมบัติทางวิศวกรรมของตาข่ายเสริมกำลังค่ะ
การเตรียมตัวอย่างการทดสอบนะคะ การศึกษาการปรับปรุงโครงสร้างของถนนไร้ผิวทาง ได้ทำการทดสอบแบบจำลองทั้งหมด หก แบบ ภายใต้เงื่อนไขที่แตกต่างกัน
แบบจำลองที่หนึ่งนะคะ เป็นการทดสอบชั้นดินเดิมเพียงอย่างเดียว ซึ่งประกอบด้วยดินเหนียวอ่อน แบบจำลองที่สอง มุ่งเน้นไปที่การประเมินพื้นทางที่ไม่มีการเสริมแรง ซึ่งประกอบด้วยหินคลุกวางทับชั้นดินเหนียว ความหนาของชั้นหินคลุกนะคะ จะหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตรค่ะ โดยที่เรานะคะจะไม่เสริมกำลังค่ะ แบบจำลองที่สามนะคะ เสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรง สามทิศทางระหว่างชั้นหินคลุกและชั้นดินเหนียวอ่อน มีความหนาของชั้นหินคลุกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตร แบบจำลองที่สี่ค่ะ เสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรง สามทิศทาง ระหว่างชั้นหินคลุกและดินเหนียวอ่อน มีความหนาของชั้นหินคลุกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตรค่ะ และแบบจำลองที่ห้านะคะ เสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรง สามทิศทาง ระหว่างชั้นหินคลุกและดินเหนียวอ่อน มีความหนาของชั้นหินคลุกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรค่ะ และแบบจำลองสุดท้ายค่ะ แบบจำลองที่หก เสริมด้วยกำลังตาข่ายรับแรง สามทิศทาง ระหว่างชั้นหินคลุกและดินเหนียวอ่อน มีความหนาของชั้นหินคลุกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมตัวอย่างการทดสอบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หนึ่งเลย เตรียมวัสดุค่ะ คือเรานะคะจะอบดินและหินคลุกให้แห้งค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ คือการร่อนวัสดุค่ะ โดยเราจะนำดินเหนียวและหินคลุกนะคะ ร่อนผ่านตะแกรงเบอร์ สามส่วนสี่ ค่ะ และขั้นตอนที่สามนะคะ คือการผสมค่ะ โดยเรานะคะจะผสมดินและหินคลุกกับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ คือการบดอัดค่ะ โดยเรานะคะจะบดอัดส่วนผสมลงในโมลขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสอง เมตร เป็นชั้นๆค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ จะคือการเตรียมวัสดุค่ะ โดยเรานะคะจะเตรียมอบดินและหินคลุกให้แห้งค่ะ ขั้นตอนที่หก ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตรวจสอบค่ะ เรานะคะจะตรวจสอบความหนาแน่นของตัวอย่างที่เราบดอัดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการพูดถึงการติดตั้งเครื่องมือค่ะ การติดตั้งเครื่องมือนะคะ อุปกรณ์ อุปกรณ์แรกเลยนะคะ ก็คือมาตราวัดแรงกระทำค่ะ ใช้อ่านค่าแรงที่กระทำบนแผ่นเหล็กค่ะ อุปกรณ์ที่สองนะคะ ก็คือมาตราวัดกำลังแบกทานค่ะ บันทึกความสามารถในการรับน้ำหนักค่ะ และอีกอุปกรณ์นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์วัดระยะกระจัดค่ะ ทำหน้าที่บันทึกค่าการทรุดตัวและการบวมตัวค่ะ ต่อมาก็จะมาพูดถึงการติดตั้ง Load Actuator นะคะ คือมาตรฐานวัดแรงกระทำค่ะ จำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ สำหรับการใช้งานนะคะ เราเนี่ยจะวางไว้ระหว่างเครื่องกดไฮดรอลิกและคานรับแรง เมื่อทำการทดสอบ load cell นะคะ จะประมวลผลกำลังอัดออกมาเป็นค่าในระบบดิจิตอลค่ะ และการติดตั้ง Pressure Cell นะคะ หรือมาตราวัดกำลังแบกทานจำนวน สอง เครื่องสำหรับการใช้งานนะคะ ติดตั้งเครื่องที่ หนึ่ง ที่ผิวดินของดินเหนียวพลาสติกต่ำ และทำการติดตั้งเครื่องที่ สอง ระหว่างดินเหนียวพลาสติกต่ำกับหินคลุก หรือที่ความลึก สองร้อย มิลลิเมตรของดินเหนียวพลาสติกต่ำค่ะ และการติดตั้ง แอล วี ดี ที หรือมาตราวัดระยะทางนะคะจำนวนทั้งหมด แปด เครื่องค่ะ การใช้งานนะคะ ใช้สำหรับบันทึกค่าการทรุดตัวและการบวมตัวของตัวอย่างดิน เมื่อมีน้ำหนักมากระทำ เซ็นเซอร์วัดระยะทาง โดยทำการติดตั้ง สอง ตัวบนแผ่นเหล็ก สอง ตัวบนรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร จากจุดศูนย์กลางของแผ่นเหล็ก และ สี่ ตัวรัศมี สี่หมื่นหกร้อย มิลลิเมตร จากจุดศูนย์กลางของแผ่นเหล็กค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองโดยใช้แรงกระทำแบบสถิตค่ะ มาตรฐานกรมโยธาธิการอ้างอิงมาตรฐานการทดสอบความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุกของพื้นดินสำหรับการทดสอบนะคะ จะทดสอบกับตัวอย่างที่สัดส่วนต่างๆ เพื่อวัดปฏิกิริยาของโครงสร้างและเปรียบเทียบค่าค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าโครงสร้างชั้นทางมีความแข็งแรงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักที่ออกแบบไว้และใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ต่อมาจะพูดถึงวิธีการทดสอบนะคะ หนึ่งเลย เตรียมตัวอย่างและอุปกรณ์ โดยเรานะคะจะใช้แรงกระทำแบบสถิตตามมาตรฐาน เพื่อทดสอบความสามารถในการรับน้ำหนักของพื้นดิน โดยใช้แผ่นน้ำหนักที่มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร และหนา สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การเพิ่มน้ำหนักนะคะ เราจะเพิ่มน้ำหนักบรรทุกทีละ ห้า กิโลนิวตันค่ะ คงไว้เป็นเวลา สิบห้า นาที และวัดการเคลื่อนที่ตัวเฉลี่ยใน สาม นาที ที่ ห้า นาที หลังจากนั้นจะเพิ่มน้ำหนักค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ การทรุดตัว การทรุดตัวเฉลี่ยต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรต่อนาที หากมากกว่าต้องคงน้ำหนักจนกว่าต่ำกว่าค่านี้หรือโครงสร้างเกิดการวิบัติค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การลดน้ำหนัก เมื่อน้ำหนักสูงสุดถูกทดสอบแล้วให้ลดน้ำหนักลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคงน้ำหนักไว้ไม่น้อยกว่า สิบห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ การบันทึกข้อมูล บันทึกค่าการคืนตัวที่เกิดขึ้น โดยใช้เครื่องบันทึกข้อมูล Data Logger ค่ะ
บทที่ สี่ แสดงถึงผลการศึกษาพฤติกรรมของถนนไร้ผิวทางเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง ไตรแอค ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ของดินเดิม ซี แอล ภายใต้ความดันแบกทาน ผลการศึกษาประกอบไปด้วยอิทธิพลของการเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง ไตรแอค ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ต่อคุณลักษณะของความดันแบกทาน การทรุดตัว อัตราส่วนกำลังแบกทาน ค่าสัมประสิทธิ์การต้านทานแรงกด และรูปแบบการวิบัติของตัวอย่างทดสอบ หัวข้อแรกจะกล่าวถึงอิทธิพลของการเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง ไตรแอค ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ต่อคุณลักษณะของความดันแบกทานการทรุดตัว แสดงดังภาพที่ สี่จุดหนึ่ง สังเกตได้ว่าตัวอย่างดินเหนียวอ่อนจะเกิดการทรุดตัวลงอย่างรวดเร็วเมื่อความดันแบกทานเพิ่มขึ้นในปริมาณที่น้อย และจะเกิดการวิบัติขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน เมื่อพิจารณาตัวอย่างไม่เสริมกำลัง และตัวอย่างเสริมกำลังที่มีความหนาของชั้นหินคลุกที่แตกต่างกันพบว่า มีพฤติกรรมคล้ายกันในบริเวณยืดหยุ่นเชิงเส้น โดยเฉพาะส่วนที่การทรุดตัวน้อยกว่า สิบ มิลลิเมตร เมื่อแรงดันเพิ่มมากขึ้นจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างเส้นโค้งที่มีการทรุดตัวมากขึ้นได้ชัดเจน การทรุดตัวของตัวอย่างจะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเกิดการวิบัติ และไม่สามารถสังเกตค่าความสามารถในการรับความดันแบกทานประลัยได้อย่างชัดเจน ซึ่งแสดงลักษณะของโหมดความล้มเหลว เป็นความล้มเหลวเฉือนเฉพาะที่ ทำให้พิจารณาการทรุดตัวสูงสุดนั้นเป็นไปได้ยากและไม่มีความชัดเจน สำหรับตัวอย่างที่เสริมกำลัง การทรุดตัวจะลดลงตามความหนาของชั้นหินคลุกที่เพิ่มขึ้น ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง แสดงการตอบสนองของการทรุดตัวที่ดีขึ้น พร้อมความดันแบกทานที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับตัวอย่างดินเหนียวอ่อน ตัวอย่างที่ไม่มีการเสริมกำลังประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นนั้นจะเห็นได้ชัด เนื่องจากการถ่ายโอนความดันไปยังระดับความลึกที่มากขึ้น ซึ่งเป็นกลไกหนึ่งของตาข่ายรับแรงดึง ผลการทดสอบพบว่าสำหรับตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่ง และ ซี แอล บี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไม่ได้บ่งชี้ถึงการปรับปรุงความดันแบกทานที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับตัวอย่างไม่เสริมกำลัง ยู ซี แอล อาจเนื่องมาจากความเป็นไปได้ที่ความหนาของชั้นหินคลุกไม่เพียงพอ เมื่อเปรียบเทียบความดันแบกทานเดียวกัน การเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึงจะช่วยลดการทรุดตัว มากกว่า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง กับตัวอย่างไม่เสริมกำลังที่ความหนาชั้นหินคลุกเท่ากัน เมื่อทำการลดความหนาของชั้นหินคลุกลดลงเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร สามารถช่วยลดการทรุดตัวลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ที่ปรากฏแสดงให้เห็นว่าตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง มีประสิทธิภาพดีที่สุด รองลงมาคือตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า การใช้ตาข่ายรับแรงดึงช่วยลดความเค้นในแนวดิ่งที่ด้านบนของชั้นดินเดิม เนื่องจากการยึดรั้งอนุภาคของหินคลุก จำกัดการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งและด้านข้างด้านบนตาข่าย ช่วยลดการเสียรูปถาวรของโครงสร้างทาง การเพิ่มขึ้นของความแข็งจากตาข่ายรับแรงดึง ทำให้เกิดการลดการเสียรูปถาวร ความเครียด และความเค้นอย่างถาวรลงด้วยเช่นกัน ในหัวข้อ สี่จุดสอง ความสามารถในการรับความดันแบกทานประลัย ดังภาพที่ สี่จุดหนึ่ง แสดงเส้นโค้งความสัมพันธ์ระหว่างความดันแบกทานและการทรุดตัวของดินเดิม ไม่สามารถสังเกตเห็นค่าความสามารถในการรับความดันแบกทานประลัยได้ ในการคำนวณค่าความสามารถในการรับความดันแบกทานประลัยพบว่าสำหรับตัวอย่างเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง Triac ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ค่า Ultimate Bearing Capacity เพิ่มขึ้นตามความหนาของชั้นหินคลุกที่เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบค่าความดันแบกทานประลัยเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับตัวอย่างไม่เสริมกำลัง ยู ซี แอล และตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง พบว่าเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การเสริมกำลังด้วยชั้นตาข่ายรับแรงดึง Triac ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นอกจากจะช่วยเรื่องการทรุดตัวแล้ว ยังช่วยให้ความสามารถในการรับความดันแบกทานเพิ่มขึ้นอีกด้วย ในหัวข้อถัดไปคืออัตราส่วนกำลังแบกทาน การปรับปรุงความสามารถในการรับความดันแบกทานที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากการเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง จะถูกวัดปริมาณโดยพารามิเตอร์ บี ซี อาร์ ซึ่งคำนวณได้จากสมการที่ สี่จุดหนึ่ง บี ซี อาร์ แสดงในตารางที่ สี่จุดหนึ่ง และภาพที่ สี่จุดสอง เทียบความสัมพันธ์ระหว่างอัตราส่วนความดันแบกทานกับการทรุดตัวที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ มิลลิเมตร สำหรับตัวอย่างที่เสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง ความหนาของชั้นหินคลุกมีอิทธิพลต่อค่า บี ซี อาร์ โดยพบว่าตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง ให้ค่า บี ซี อาร์ ดีที่สุด และตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ในทุกระยะการทรุดตัวให้ค่า บี ซี อาร์ น้อยที่สุด ดังนั้น การเสริมตาข่ายรับแรงดึง มีอิทธิพลอย่างมากต่อความสามารถในการรับน้ำหนักในระยะอีลาสโตพลาสติกของชั้นทางเสริมกำลัง เมื่อพิจารณาการทรุดตัวที่ สามสิบ มิลลิเมตร พบว่า ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง ให้ค่า บี ซี อาร์ สูงสุดคือ หนึ่งจุดสี่สี่ ในขณะที่ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดศูนย์ห้า มีค่า บี ซี อาร์ น้อยที่สุด เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหก สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าการเสริมกำลังด้วยตาข่ายรับแรงดึง Triac ที เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้ค่า บี ซี อาร์ สูงขึ้น
ต่อไปนะคะจะพูดถึงรูปแบบการวิบัติของตัวอย่างการทดสอบนะคะ ภาพที่ หกขีดสาม แสดงกลไกความล้มเหลวของผิวทาง หลังการทดสอบตัวอย่าง ซี แอล Subgrade แสดงการวิบัติแบบเจาะทะลุ ขณะที่ตัวอย่าง ยู ซี แอล แสดงการวิบัติแบบเจาะทะลุในชั้นหินคลุกและเฉือนเฉพาะในดินเหนียวอ่อน ซึ่งเกิดจากความแข็งแรงของชั้นหินคลุกที่สูงกว่าดินเหนียวอ่อน สำหรับตัวอย่างเสริมกำลังด้วยตาข่าย Triac ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ พบว่าการแอ่นตัวของตาข่ายกว้างขึ้นเมื่อความหนาของชั้นหินคลุกลดลง ตัวอย่าง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง แสดงการวิบัติแบบเจาะทะลุในชั้นหินคลุก โดยไม่กระทบกับดินเหนียว
โดยไม่กระทบกับดินเหนียว ขณะที่ตัวอย่าง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แสดงการวิบัติทั้งในชั้นหินคลุกและดินเหนียวอ่อน ต่อมานะคะจะพูดถึงเรื่องค่าโมดูลัสต้านทานแรงกด ค่าโมดูลัสต้านทานแรงกดใช้ในการวัดความแข็งแรงของชั้นทางและฐานราก โดยสัมพันธ์กับความดันแบกทานและการทรุดตัวตามสมการ สี่ขีดสอง การคำนวณค่า K สำหรับแต่ละตัวอย่างในการทรุดตัวที่ เอส สิบ เอส ยี่สิบ และ เอส สามสิบ แสดงในตารางที่ สี่ขีดสอง และความสัมพันธ์กับการทรุดตัวในภาพที่ สี่ขีดสี่ ผลการทดสอบพบว่าค่า K ลดลงเมื่อการทรุดตัวเพิ่มขึ้น โดยการเสริมกำลังด้วยตาข่ายไตร ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ และความหนาของชั้นหินคลุกมีผลอย่างมีนัยสำคัญ ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง มีค่า K สูงสุด ในขณะที่ ซี แอล บี ศูนย์จุดห้า มีค่า K ต่ำสุด ค่า K ของตัวอย่าง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง เพิ่มขึ้นเฉลี่ยประมาณร้อยละ เจ็ดร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่ และ ห้าร้อยห้าสิบ เมื่อเทียบกับกรณี ซี แอล Subgrade สำหรับการทรุดตัว เอส ยี่สิบ เอส สามสิบ เอส สิบ ตามลำดับโดยการเสริมกำลังช่วยปรับปรุงความสามารถในการรับความดันแบกทาน ผ่านกลไกควบคุมด้านข้างและกลไกแรงดึงในแผ่นวัสดุ
บทที่ห้า สรุปผลและข้อเสนอแนะ ห้าจุดหนึ่ง สรุปผล ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง สำหรับดินเดิม ซี แอล ปรับปรุงความสามารถในการรับความดันแบกทานภายใต้การทดสอบกำลังแบกทานแบบสถิตเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่ มีความหนาของชั้นหินคลุก ศูนย์จุดสอง เมตร และร้อยละ สิบเก้า ที่ความหนาชั้นหินคลุก ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร เมื่อเทียบกับตัวอย่างไม่เสริมกำลัง ยู ซี แอล ห้าจุดหนึ่งจุดสอง สำหรับดินเดิม ซี แอล ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง ให้ค่า บี ซี อาร์ สูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า และ หนึ่งจุดสี่สี่ ที่การทรุดตัว สามสิบ มิลลิเมตร ตามลำดับ โดยค่า บี ซี อาร์ และ เค ดีขึ้นประมาณ สิบเก้า และ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับความหนาชั้นหินคลุก ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ศูนย์จุดสอง เมตร ตามลำดับ เมื่อเทียบกับตัวอย่างไม่มีการเสริมกำลัง ยู ซี แอล ห้าจุดหนึ่งจุดสาม สำหรับตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง แสดงความเค้นที่ลดลงในชั้นดินเหนียว ซี แอล มากกว่า สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ที่วัดได้จากเพรสเชอร์เซลล์หนึ่ง โดยลดลง สองจุดสอง และ สองจุดหก เท่าเมื่อเทียบกับตัวอย่างที่ไม่มีการเสริมกำลัง ยู ซี แอล ตามลำดับ ความเค้นที่เกิดขึ้นบนเพรสเชอร์เซลล์สอง ลดลง เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับความดันแบกทานประลัยของ ซี แอล บี ศูนย์จุดหนึ่งห้า และ ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง ตามลำดับ ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ ตัวอย่างเสริมกำลัง ซี แอล บี ศูนย์จุดสอง จะเกิดการวิบัติแบบเจาะทะลุในชั้นหินคลุกโดยไม่มีผลกระทบชั้นดินเดิม ซี แอล ด้านล่าง ในขณะที่ตัวอย่าง ยู ซี แอล เกิดการวิบัติแบบเจาะทะลุในชั้นหินคลุกและการวิบัติแบบทั่วไปในชั้นดินเดิม ซี แอล ห้าจุดสอง ข้อเสนอแนะ ควรมีการทดลองกับตาข่ายเสริมกำลังหลาย ๆ ประเภท เช่น ไบแอ็กเซิล จีโอกริด หรือ จีโอคอมโพสิต และควรมีการเพิ่มรองพื้นทางและวัสดุคัดเลือกเป็นส่วนประกอบของโครงสร้างถนน
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ